พร้อมค่ะ
ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับกำลังจะมีกิจกรรมใหญ่ที่ชาวไทยเชื้อสายจีนเขาพร้อมใจกันจัดกิจกรรมขึ้นนะครับนั่นก็คืองานเทศกาลโคมไฟหรือว่างานง่วนเซียวจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองครับรายละเอียดของกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้จะพูดคุยกับคุณมนสินีวัฒนกุลชัยครับประธานมูลนิธิศาลเจ้าปุนเท่ากงม่านะครับพิษณุโลกครับคุณเกียรติชัยเลาหไพศาลครับรองประธานมูลนิธิศาลเจ้าปุงเท่ากงม่านะครับพิษณุโลกแล้วก็คุณดอกรักเมืองสองแควครับฝ่ายประชาสัมพันธ์มูลนิธิศาลเจ้าปุงเท่ากงมาพิษณุโลกสวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
ผมสวัสดีครับ
ครับ
ต้องถามถึงความเป็นมาครับว่าจริงๆแล้วเทศกาลโคมไฟหรือว่างานง่วนเซียวของพิษณุโลกเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ
คือเทศกาลโคมไฟหรืองานง่วนเซียวนี่นะครับคือเราจะจัดหลังจากงานตรุษจีนจบไปแล้วหลังจากนั้นสิบห้าวันนะฮะก็จะมีการจัดงานเทศกาลง่วนเซียวนี้ขึ้นเทศกาลง่วนเซียวคือก้าวแรกของตรุษจีน
อืม
หลังจากสิบห้าวันแล้วนะครับก้าวแรกคือย่างก้าวแรกนี่คือก้าวด้วยความมั่นคง
ครับ
ความมั่นใจประกอบกิจการธุรกิจการค้าใดๆก็เจริญก้าวหน้าประดุจโคมไฟในวันง่วนเซียวนี้ครับ
ครับผมก็คือในงานนี้ก็คือจะเป็นเทศกาลของโคมไฟ
ครับ
เน้นเป็นโคมไฟเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นโคมไฟแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ
มีความหมาย มีความหมายอะไรแฝงเอาไว้หรือเปล่าฮะกับโคมไฟนี้
คือต้องการให้ชีวิตที่หลังจากย่างก้าววันตรุษจีนมาแล้วนะครับสิบห้าวันก็จะประกอบกิจการใดๆก็เจริญก้าวหน้าโชติช่วงชัชวาลเหมือนโคมไฟนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วงานในปีนี้จัดขึ้นวันไหนคะ
เราเริ่มจริงๆแล้วก็คือวันที่ สิบแปดนะคะ เป็นการที่ให้เจ้าออกชมตลาดนะคะ แต่ในงานของการแสดงเราเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ค่ะ
ครับผมเอ๊ะให้เจ้าออกชมตลาดนี่เป็นกิจกรรมลักษณะไหนยังไงอะครับ
ค่ะ
คือหมายความว่าในด้านของการจัดกิจกรรมที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า ใช่ไหมฮะ
ครับ
วันที่ สิบแปด นี้เราจะเชิญก้าเชิญเจ้าจากศาลเจ้าปุณฑกงมาเนี่ยออกมาเยี่ยมเยียนกับพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลก ก็จะเชิญเจ้าขึ้นรถแล้วก็มีขบวนแห่ เพื่อที่จะให้พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยถนนสายต่างๆนี้ได้กราบสักการะเจ้า
อื
เป็นการเริ่มต้นชีวิตของสิ่งที่ดีๆ
ม
ก็เหมือนกับโคมไฟที่ตอนนี้แขวนกันทั่วจังหวัดพิษณุโลกส่วนในเรื่องของจะเป็นเจ้า เดี๋ยวจะให้ทางรองประธานเป็นผู้ชี้แนะว่าจะมีเจ้าอะไรบ้างที่จะมาโปรดพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ
ต้องถามถึงโคมไฟง่วนง่วนอ่าอ่าของคุณอาค่ะ
ก็คือคณะกรรมการของปุณฑกงมาพิษณุโลกเรานะครับก็ได้ทูลเชิญองค์ปุณฑกงมา <coughs> ชัยสิงเหล่าเอียและหกเต็กแปะกงนะครับมา แห่รอบตลาดเพื่อจะ
ครับ
ให้สาธุชนชาวพิษณุโลกได้กราบไหว้บูชานะครับหลังจากนั้นก็จะในวันที่ สิบแปด นะครับวันนี้คือวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ตั้งเริ่มต้นตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยครับจะเริ่มแห่ออกรอบตลาดโดยที่จะ ทูลเชิญองค์ปุนเถากงม่าและ องค์ไต่เสียหุกโจ้ คือเจ้าพ่อเฮงเจีย
ค่ะ
นะครับประทับทรง โปรดประทานพรให้แก่ ประชาชนสาธุชนชาวพิษณุโลกทุกท่านนะครับตลอดจนครอบครัวและจะขอเรียนเชิญ ตั้งโต๊ะบูชาด้วยครับใน
อืม
ครับผม
วันนั้นนะครับตั้งแต่แปดโมงแ
ค่ะ
เดี๋ยวผมสงสัยนิดหนึ่งครับ
ปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
คำว่าเชิญเจ้าเนี่ย หมายความว่าเราเชิญองค์เจ้าเนี่ยมาประทับทรง หรือเป็นองค์สมมุติ เป็น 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 เป็นองค์สมมุติมาครับ
เป็นองค์เจ้านะฮะองค์เจ้ามามาประสงค์กับตัวตัว
คือหมายความว่า องค์เจ้าที่อยู่ในศาลเจ้า
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะเราก็จะเชิญท่านขึ้นรถ
อ๋อ
ก็คล้ายๆพระพุทธรูปอะเอา
อืม
อาๆ
อธิบายกันง่ายๆ
อ๋อค่ะอืม
ครับผม
ก็จะยกพระพุทธรูปองค์เนี้ยขึ้นรถ
ครับ
แล้วก็แห่รอบตลาดแล้วก็
อืม ค่ะ
อ๋อ
เวลาแห่รอบตลาดนี้สาธุชนที่อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนก็จะตั้งโต๊ะหมู่
ครับ
มีส้มมีอะไรท่าอะไรที่จะไหว้เจ้า
อ๋อ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็ไหว้ตรงนั้นได้เลย
ค่ะ
ไหว้ตรงนั้นได้เลย
ต้องถามถึงโคมไฟง่วนเซียวเนี่ยค่ะ มีความสำคัญยังไงกับชาวไทยเชื้อ เชื้อสายจีนคะ
ก็คือทำให้เกิดความโชติช่วงชัชวาลหลังจาก เทศกาลตรุษจีนมาแล้ว สิบห้าวันนะครับ
อืม อืมค่ะ
เป็นการเป็นย่างก้าวของทางความเจริญงอกงามนะครับความมั่นคงในชีวิตหลังจากตรุษจีนมาแล้ว
อืม
สิบห้า วันนี้เราจะต้องประกอบกิจการก็จะเจริญเจริญก้าวหน้าตลอดไปนะครับ
คือพูดง่าย ๆ ว่าหลังปีใหม่แล้วเนี่ย ก็เอาสิริมงคลสักหน่อยหนึ่ง ให้โชติช่วงชัชวาลตลอดทั้งปี
ใช่ใช่ใช่
ให้มีแสงสว่างนำทางชีวิต
นานใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ว่าอย่างงั้น
ใช่ฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่โคมจะเป็นโคมแบบไหนยังไงอะครับ?
จะมีทั้งโคมผ้าโคมพลาสติกโคมกำมะหยี่มีหลายหลายรูปแบบ
อืม
ครับ
เลยนะฮะที่เขาจะประดับประดา
อ๋อ
รอบเมืองพิษณุโลกของเรานะครับ
ครับแต่ที่ ที่ ที่เขาใช้กันส่วนใหญ่เนี่ย ผมเห็นในหนังจีนเนี่ยจะเป็นโคมแบบนี้ ใช่ไหมครับ ที่ ที่ ที่
ใช่ครับใช่ฮะ
ใช่ใช่
ที่เราเห็น แต่จริง
ค่ะ
ๆ ในงานง่วนเซียวไม่ใช่เฉพาะแบบนี้เท่านั้น
ครับ
ค่ะ
ก็มีหลากหลายฮะเนี่ย
ก็จะมีรูปสัตว์มีรูปเทพเจ้ามีรูปต่างๆที่จะมาตั้งให้กับพี่น้องได้ไปเที่ยวกันนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็อยากจะบอกกันเลยว่าในปีเนี้ยนะฮะที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกจะได้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของจังหวัดพิษณุโลกเลยก็ว่าได้ในการจัดงานเทศกาลง่วนเซียว
ครับ
ค่ะ
ครั้งแรกคืออะไรครับ?
ครั้งแรก
จัดที่ยิ่งใหญ่
ที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ
อืม
ครับ
เพราะว่าปีนี้เนี่ยเฉพาะโคมที่เราจะตัดปล่อย
ค่ะ
ขึ้นสู่ท้องฟ้าเนี่ยนะคะ กว้างยาวถึงหกเมตรค่ะ
อืมค่ะ
เป็นเป็นเป็น
เป็นโคมค่ะเป็นโคมบอลลูน
โคมที่จะปล่อย ลอยได้นะครับ
อืม
ใช่ค่ะหกเมตรเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใหญ่โตมาก แล้วก็เราก็จะมีการประกวด เอ่อ รถของโคมไฟของ ทางพวกโรงเรียนต่างๆ ทางมหาวิทยาลัยนเรศวร
อืม
จัดร่วมขบวน ให้กับชาวพิษณุโลกได้ชมกันด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องถามว่างานในปีนี้เห็นว่าแตกต่างจากทุกๆปีที่ผ่านมา มีอะไรที่แตกต่างแล้วก็เป็นอะไรที่แบบแบบใหม่บ้างคะสำหรับปีนี้
ก็สำหรับปีนี้นะฮะเราได้รับ พระมหากรุณาธิคุณนะครับจากพระเจ้าหลานเธออาทิตยพรกิติคุณท่านก็จะมาเป็นองค์ประธานเปิดงานในครั้งนี้นะฮะแล้วก็นอกจากนั้น เราก็จะมีขบวนรถที่ยิ่งใหญ่อลังการท่านที่จะ ร่วมขบวนกันก็จะมีรถโรลส์รอยซ์ให้พระองค์ท่านนั่งเสด็จมาเปิดงานในครั้งนี้แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังจะมีขบวนมังกรขบวนเทพธิดาขบวนอะไรโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะฮะที่เราจะมาจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะ
มี ค่ะ แล้วก็มีคุณณเดชน์นะคะ คุณณเดชน์นี่ศรัทธาในเรื่องของพระเจ้ามาก
ครับผม
ซึ่งจริงๆเราก็ทราบว่าค่าตัวของท่านแพง ท่านคิดแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
อีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ถวายให้กับปุณหกงมานะคะ
อ๋อคุณ
อืมค่ะ
แล้วก็จะมีของค่ะ
ณเดชน์คูกิมิยะเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับพระเอก
แล้วก็จะโชว์ตัวชอบรอบๆพิษณุโลกด้วย
ครับ
ในวันร่วมกับขบวนเรา แล้วจะมีเสื้อผ้าของใช้ ของคุณณเดชน์เอามาประมูล แล้วก็ยกผลประโยชน์และรายได้ให้กับทางปุณหกงมานะคะ
อืม โอ้ค่ะ
แล้วเรามีคอนเสิร์ตให้เล่นให้ชมทุกวัน
แล้วก็ อืม
มีประกวดอซ้อง่วนเซียวนะคะ เชิญชวนได้ แล้วก็หนูน้อยง่วนเซียว นะคะคนละวันจัดกันคนละวัน
อืม ค่ะ เห็นว่าปีนี้มีองค์สมมุติอาจจะแม่กวนอิมด้วย
นะคะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าไอ้การที่เราจะดำเนินการตั้งองค์สมมุติขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้ว่าเราไปเลือกกันนะฮะเราจะมีการเข้าพิธีแล้วก็มีการรับสมัครแล้วก็จะดูที่ว่าทายเสี่ยงทายว่าใครจะเป็นองค์สมมุตินะฮะปีนี้ก็ได้
ค่ะ
ได้คุณหมอค่ะ
แพทย์หญิงคุณหมอนะฮะเป็นองค์สมมุติที่จะมาร่วมงานในครั้งนี้แล้วก็จะร่วมขบวนแห่กันด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่เรียกว่ายิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ครับผม เอาละครับ เชื่อว่าฟังแบบนี้แล้วหลายคนเนี่ยอยากจะไปเที่ยวงาน อยากจะให้เล่าไทม์ไลน์สักนิดหนึ่งครับ สิบแปด มีกิจกรรมอะไร สิบเก้า ยี่สิบ มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ ไล่เรียงกันสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
วันที่สิบแปดนี่ก็จะเป็นขบวนแห่เจ้าที่จะแห่รอบเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ
ค่ะ
บนเส้นทางไหนยังไงครับ
ก็ตั้งแต่มูลนิธิปุนเท่ากงแล้วก็มาหอนาฬิกาแล้วก็ไปบริเวณสถานีรถไฟนะฮะแล้วก็รอบเมืองพิษณุโลกแล้ว
เลี้ยว ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
นะฮะเพื่อที่จะให้พี่น้องชาวจีนเชื้อสายไทยได้สักการะ
ครับผม
นะครับอันนี้คือวันที่สิบแปดเป็นวัน
ตั้งแต่กี่โมงครับ
ตั้งแต่แปด
ตั้งแต่แปดนาฬิกาสามสิบนาที
อ๋อตั้งแต่ช่วง
นะครับเราจะเริ่มเลย
อืม
เช้าเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
หลังจากเราทำพิธีไหว้แล้วนะครับ
อืมค่ะ
ก็เลยจะอัญเชิญ องค์ขององค์ปุนเถากงม่าใจ
ขึ้นรถ
อืม
สิงห์เอียและหกเต็กประกงขึ้นรถนะครับเพื่อจะประทานพรนะครับ
ค่ะ แล้ววันที่สิบเก้าล่ะคะ วัน
วันที่สิบเก้านี่ผมว่าท่านที่ชมรายการอยู่นะฮะ แล้วก็ท่านที่อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกพลาดไม่ได้เลยนะครับขบวนเรานี่จะเป็นขบวนที่ไม่เกิดไม่เคยเกิดขึ้นในจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
จะมีขบวนยิ่งใหญ่อลังการมากเลยแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมี ดารานะครับอย่างที่ท่านประธานบอก
คุณณเดชน์มาวันที่สิบเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาเปิดงานนะฮะแล้วก็คอนเสิร์ตนี่เดี๋ยวจะพูดตอนหลังว่ามีคอนเสิร์ตอะไรบ้างนะฮะอยากจะบอกว่าท่านที่เป็นแฟนคลับของพี่ก๊อตเนี่ย
อืม
วันที่ สิบเก้า ได้ชมแน่นอน
ครับผม
นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกนี่เข้าเฝ้ารับเสด็จพระเจ้าหลานเธอพระ พระองค์พระอาทิตยธรกิติคุณ
ครับ
พระองค์ท่านจะเสด็จมาเป็นองค์ประธานเปิดงานในครั้งนี้นะฮะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกมาเข้าเฝ้ารับเสด็จด้วย
ครับผม อันนี้พิธีเปิดจะอยู่ในช่วงเวลา
ห้าโมงเอ่อ พิธีเปิดคือหนึ่งทุ่มนะคะพิธีปล่อยขบวนคือห้าโมงเย็น
หนึ่งทุ่ม ครับผม
นะคะ
ขบวนนี้เราจะตั้งตั้งแต่วัดธรรมปางนะฮะขบวนแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนขบวนมารอบๆเมืองพิษณุโลกนะฮะแล้วก็มาสิ้นสุดเอาที่บริเวณสวนชมน่าน
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็อยากจะเรียนอีกสักนิดหนึ่งนะฮะว่าบริเวณสวนชมน่านท่านสังเกตไหมฮะว่าตอนเนี้ย บริเวณสวนชมน่านเวทีเราจะลึกใช่ไหมฮะ มันจะเป็นบ่อมลงไปทีนี้คณะกรรมการการจัดงานก็จะเสริม
เสริมขึ้นมาให้มันใหญ่
เท่ากับพื้นถนน
ครับ
แล้วก็บริเวณนั้นก็จะปูพื้นสีแดงให้กับพี่น้องประชาชนไปนั่งชมคอนเสิร์ตไปนั่งดูและอะไรกันอย่างโอ้โหสบายเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าใครอยากจะใส่ชุด
ครับผม
ชุดจีนพวกฮ่องเต้ก็ดีซูสีไทเฮาอะไรก็ดีเรามีให้คุณได้เช่านะคะ
อืม
เราสั่งตรงมาจากเซี่ยงไฮ้โดยตรงนะคะเผื่อว่าท่านใดอยากที่จะเก็บภาพนั้นไว้เป็นที่ระลึกเราคิดแค่ร้อยเดียวนะคะ
ค่ะ
คือที่จริงๆร้อยหนึ่งเราไม่อยากคิดหรอกแต่ว่ามันจะต้องมีที่มาที่ไป
ครับ
อืม
นะคะก็เราเตรียมให้แปดสิบชุด
ค่ะ
สำหรับท่านที่คิดว่าโอเคครั้งหนึ่งก็อยากจะได้เป็นรูปเป็นที่ระลึกนะคะเชิญนะคะเชิญชวนให้ไปเที่ยวงานนี้แล้วก็ไปใส่ชุดที่ว่าคิดว่า เราควรที่จะ มีภาพสวยๆเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเรามี
ก็คือใส่เช่าชุดปุ๊บใส่เดินถ่ายในงานโคมไฟถ่ายเล่นกับโคมไฟได้เลยนะฮะ
ในงานค่ะใช่ค่ะ แล้วก็เอามาคืนให้
อืม
อ่านะฮะ
นะคะ
ค่ะ
ก็มีการให้เช่าชุดอะค่ะ นะคะ
เป็นสีสันอย่างหนึ่งนะครับแปดสิบ
ค่ะ
ค่ะ
กว่าชุด เป็นชุดฮ่องเต้ ซูสีไทเฮาอะไรตางๆ
ไทเฮามี่มีทั้งนั้นค่ะใช่
เป็นชุดจีน
ค่ะ
เอ่อ
ค่ะเป็น
เรียกว่าใครอยากจะใส่ชุด
กี่เพ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
พร้อมทุกอย่างเลยนะฮะ
ค่ะ
เราเราพร้อมที่จะมีสิ่ง
ๆครับ
เข้ากับบรรยากาศ
ที่ ให้คุณเช่านะคะ
อืม
ค่ะ
พร้อมกับมีซุ้มที่ให้คุณได้ไปถ่ายรูป ซุ้มนี้สวยมากนะคะลองลองลองดูเราใช้โคมไฟถึงหนึ่งหมื่นลูกในงานค่ะ
โอ้ค่ะอืมค่ะ
เพราะฉะนั้นจะแดงไปทุกตารางนิ้วเลย
ค่ะ นี่คือกิจกรรมทั้งสิบแปดและสิบเก้าแล้ววันที่
นะคะอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่
ยี่สิบ นะคะ มีกิจกรรมอะไรอีก
อ่าถ้ายี่สิบเราจะมีประกวดหนูน้อยง่วนเซียวนะคะแล้วก็มีของคุณ
ค่ะ
เอ่อเอ่ออะไรนูโวก๊อปอะไรนะ
คือ
กล้อง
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 ค่ะกล้อง
นูอ๋อ
คือทุกคืนนี่เราจะมีคอนเสิร์ต
คุณ มันมันสับกันไปอ่ะ
สลับกันทุกคืน
อืม
นะคะ
เลยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้สบายมากเลยท่านจะไปชมจะเลือกดูกันเลยว่า
ค่ะ ใช่
คืนนี้คืนแรกดูพี่ก๊อตคืนสองดูก้องคืนสามดูดอกรักเอ้ยไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ก็จะสลับปัดสับเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
ครับ
กันไปยิ่งใหญ่อลังการนะฮะแล้วก็อยากจะ
ใช่ไหมคะ
บอกสักนิดหนึ่งว่าท่านที่ชอบเรื่องของอาหารการกิน
ครับ
อืม
โอ้อันนี้สำคัญเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
บางท่านออกมาตั้งแต่สี่ห้าโมงเย็นเดี๋ยวจะกลับไปทำกับข้าวแล้วก็มาดูต่อมันจะเสียอรรถรส
ครับ
อืม
งานของเราจะมีซุ้มอาหารสองร้อยซุ้ม
โอ้
ค่ะ
แล้วก็ซุ้มอาหารที่ท่านเคยเห็นในจังหวัดพิษณุโลกเราไม่เราเราไม่ต้องไปเอ๊ะปีนี้จะเหมือนเดิมหรือเปล่าเจนั้นจะมาไหมเจนี้จะ
นะคะ ไม่ใช่นะคะ
ครับ
มาไหม
กลัวจะซ้ำครับ
กลัวจะซ้ำเราเอามาจากเยาวราช
ปีที่แล้วกินไปแล้ว
ใช่
เอามาจาก
ใช่
ทั่วประเทศ
หลายจังหวัดทั่ว
จาก
เลย
ประเทศ
จาก จาก
เอามาจัด
อืม
สุพรรณเยอะค่ะ
ซุ้ม
ค่ะ
ครับ
นะฮะอันนี้
จากสุพรรณ
มีอะไรที่แบบว่าขึ้นชื่อ ขึ้นชื่อบ้างครับ?
ก็ส่วนมากก็เป็นอาหารโบราณโบราณอะนะคะ
อาหารแบบจีน
ตั้งจากแต้จิ๋ว
ครับ
อืม
ฮกเกี้ยนไหหลำ
ไหหลำ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ก็ประชันอาหารกัน
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ราคานี้แพงไหมคะ?
ไม่แพงค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บค่าเช่าเขา
อืม อ๋อค่ะ
เราเชิญเข้าให้กับชาวพิษณุโลกได้มีของสิ่งที่แปลกๆทานกันนะคะ
อืม
คือจะได้ทานอาหารแบบว่าออกทางจีน
ค่ะ
ๆ
ครับ
ใน
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
งานนี้ แล้วก็เป็นจีนที่เราคัดมาแล้วจาก
ครับ
อืม
เยาวราช จากที่โด่งดังทั่วทั้งประเทศแล้วก็
ฮะ
ค่ะ
จากแต้จิ๋วก็มีมาด้วยใช่ไหมครับ?
มีแต้จิ๋วฮักกา
แล้วก็เป็นอาหาร
ไหหลำ
อาโอ้โฮ จากต่างประเทศเลย
อืมค่ะ
ครับ
อันนี้ ได้ทานต้นตำรับเลย
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ นะคะ
ใครที่ผิดหวังจากเทศกาลตรุษจีนที่เยาวราชไม่ต้องผิดหวังแล้วตอนนี้
ครับ
มาที่งานง่วนเซียวพิษณุโลก
มาที่นี่ นะคะ
อืมค่ะ
อืม
อิ่มอร่อยแล้วก็ถูกสุขลักษณะ
ค่ะ
ครับผม งานจัดอยู่บริเวณไหนยังไงครับ เผื่อคุณผู้ชมมาจะหาไม่เจอครับ
ก็ ก็ ก็ที่ทางสวนริมน่านนะคะ
สวน
ก็ตั้งแต่สวนชมน่านเชิงสะพานเอกาทศรสไปจนถึงบริเวณโรงเรียนเฉลิมพลสตรีแ
ครับสวนชมน่านนะ
ครับ
ล้วก็บริเวณต่างๆที่เราจะตั้งซุ้มกันสวยงามมากนะฮะ
ค่ะ
อลังการมากเลย
แต่ แต่เรา เราจะขออยู่อย่างหนึ่งนะคะ วันที่ขบวนเราออกนะคะ ทางแถบตรงธนาคารออมสินมากรุงไทยนี่ เราจะไม่ให้รถเข้าไปเด็ดขาดนะคะ
อืมคือจะปิดถนนเส้นนั้นค่ะ
ปิดถนนเสร็จแล้วเราจะมีอัศจรรย์นั่งให้สามชั้น
อ๋อค่ะ
อืม
ให้เพื่อความเป็นระเบียบ
ตั้งแต่ช่วงเวลากี่โมงคะปิดถนน?
อ่า เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วเราจะมีอัศจรรย์ให้กับ อ่า ประชาชนชาวพิษณุโลกเราได้นั่งดูขบวนของเราให้เต็มที่นะ
อืมค่ะ ก็รีบไปจับจองกันนะ
อืม
ครับ
<chuckles>
แล้วก็ขบวนของเรานี่เวลาเราแห่เสร็จปั๊บเราก็จะมาตั้งให้พี่น้องประชาชนได้ถ่ายรูป
ค่ะ
อืม
ครับ
นะฮะอันนี้
ถ่ายรูปต่อนะคะ
เราก็เชื่อว่าระหว่างทางนี้ก็จะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยออกมาตั้งโต๊ะหมู่บูชาได้เคารพเทพเจ้าต่างๆอยู่แล้วตาม
ได้ครับ
ใช่ค่ะ
เส้นทาง
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ ส่วนใครที่อยากจะชมใกล้ๆ
ค่ะ
ชมขบวนแห่ต่างๆ
ค่ะ
ก็มาชมได้ที่บริเวณลานจัดงาน
ได้
ครับ
แต่ว่ารถห้ามเข้านะฮะ
ค่ะแล้วก็เราก็จะ
รถห้ามเข้า
ใช่ แล้วเราจะมีซุ้มที่เป็นของเจ้าเรานะคะ ใครที่คิดว่าจะ
ขอพร
ขอพรก็ดี สะเดาะเคราะห์ก็มี เราจัดให้ในงานนี้
อืมค่ะ
เต็มเลยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องไปที่ตึงหรือไม่จำเป็นที่จะต้องไปที่วัดอื่น
ค่ะ
ในงานนี้พร้อมทุกอย่าง
ครับผม
นะ
อืมค่ะ
ต้องไปบ้างละเคาะเยอะ ต้องไปสะเดาะ
ค่ะ
<chuckles>
ซะหน่อยฮะ
นะคะสะเดาะเคราะห์นะคะ
เออ
ค่ะ
เนาะ มันเป็นสิ่งที่น่าเชื่อ
อ่าคุณผู้ชมที่ชมเนี่ยอาจจะมีทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนด้วย ขอ อยากจะให้เชิญชวนเป็นภาษาจีนสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ก็จะขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ ในงานของเราคืองานง่วนเซียวของเราก็คือซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะครับคือเราจะตั้งโต๊ะเราจะขอเชิญชวนท่านตั้งโต๊ะตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเราจะมี องค์ ปึงเถ่ากงม่าชัยสิงเหล่าเอหกแตกแปะกงมาโปรดประทานพรให้กับทุกๆท่าน ตามร้านค้าและตามร้านค้าห้างร้านต่างๆทั้งหมดเลยนะครับเพียงแต่ท่านตั้งโต๊ะหมู่บูชาหน้าในหน้าบ้านของท่านหน้าร้านของท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอเป็นภาษาจีนด้วยสักนิดนึงค่ะ
เป็นภาษาจีน
<laughs>
ก็เชียร์เถอะ นั่งแผ่สิลกหนังมิง จะไหลไปหกโจ้ปึงเต่าคงมาชัยสิงเหลาเอหกแตกแบกกง ไอ้ไหลเฮ้ยไหล เสียห่อสิงนี่ โอเคครับ
ค่ะ
ครับ
<laughs>
มีมีภาษาฝรั่งต่อท้ายนะโอเค
อ่ะโอเค <laughs> ค่ะ
ก็สรุปง่ายๆว่าตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะฮะเราอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่ชมรายการ เอ็น บี ที อยู่
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็แล้วแต่แล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกอย่าลืม มาเที่ยวงานกันให้ได้ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะในวันเปิดงานก็ขอเชิญทุกท่านเข้าเฝ้ารับเสด็จนะฮะพระเจ้าหลานเธออธิยาภรณ์กิติคุณนะฮะก็จะมาร่วมเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้เชิญทุกท่านครับ
ค่ะ
ครับและในทุกๆวันก็มีคอนเสิร์ตด้วยนะฮะ
อืมใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เชิญชวนเลยค่ะ
ค่ะนะคะก็ด้วยใจจริงจริงๆนะคะอยากให้ชาวพิษณุโลกมารับพรในวันที่เทศกาลง่วนเซียวนี้ก็อย่างที่เรียนตั้งแต่เบื้องต้นว่าเป็นการที่ว่าได้พลังจากการสีแดงนี้เพื่อให้เราก้าวออกไปทำงานที่ประสบผลสำเร็จรุ่งโรจน์ก็ขอให้ทุกคนที่คิดว่าพลังตัวนี้ พอที่จะช่วยท่านได้บ้างก็ขอให้ท่านเชิญชวนมาเที่ยวกันมารับพลังงานมารับพลังจิตจากเบื้องบนนะคะออกไปทำงานแล้วประสบกับความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป นะคะก็เป็นวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
ฟรีนะคะฟรีนะคะไม่มีการเก็บค่า ดูอะไรต่างๆทั้งสิ้นนะคะ
ครับผมถือเป็นกิจกรรมดีๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพิ่มเติมไหมครับ
ก็
เพิ่มเติมไหมคะ
ก็เพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่าอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของท่านที่จะมาเช่าชุดนะฮะอยากจะเข้าบรรยากาศก็มาเช่าชุดแบบคนจีนคนอะไรนี่มันมันมันบรรยากาศมันเข้ากันเหลือเกินเหมือนกับเราไปเที่ยวที่กรุงเทพนะฮะไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดไทยอย่างนั้นนะฮะ
อืมค่ะ
อืม
ก็อยากจะเชิญชวนท่านมาก็หนึ่งร้อยบาทก็คงจะไม่มากเกินเกินไปนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะ จัดงานในครั้งนี้เพื่อพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อีกสักนิดนะคะ เรายังรับสมัครซ้อง่วนเซียวอยู่นะคะแต่ขออายุห้าสิบขึ้นไปนะคะ
ครับ
แล้วก็มีหนูน้อยง่วนเซียวตั้งแต่สามขวบขึ้นไป ถึงสามขวบถึงห้าขวบนะคะ มาสมัครได้นะคะ ทางที่มูลนิธิประสานมิตรสถานได้เลยนะคะ แล้วเรามีค่าใช้จ่ายในการแต่งตัวให้กับผู้เข้าสมัครด้วยนะคะ
อืม
ส่วนรายละเอียดต่างๆ ก็ขอให้ไปดูที่ใบที่ที่ที่สมัครได้นะคะ เราจะเปิดรับถึงวันที่ สิบหก นี้ค่ะ
ครับผม
นะคะ แล้วก็ขอเชิญให้ไปให้กำลังใจให้กับทั้งหนูน้อยง่วนเซียว แล้วก็อาซ้อง่วนเซียวนะ
เป็นการประกวดใช่ไหมฮะ
งานจะได้สมบูรณ์ค่ะประกวดค่ะนะคะ
ประกวดครับ
ครับผมหา
ค่ะ
ค่ะ
กิจกรรมมากมายเหลือเกินยังไงก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะฮะชาวพิษณุโลกเนี่ยรับเทพเจ้าตั้งแต่
มากมายค่ะ
สิบแปด กุมภาพันธ์เลย
ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะกิจกรรมยาวจนถึง
ค่ะ
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ผมแอบเห็นรายชื่อศิลปินนี้ดังๆทั้งนั้นเลยฮะคุณก๊อตจักรพันธ์คุณนนทนนท์นะฮะก้องสหรัฐมีทีเจนะฮะแล้วก็แม็กเจนมานะแล้วก็อีกหลากหลายคนเลยมาร่วมกิจกรรม
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะก็ไปร่วมไปเที่ยวงานกันนะคะ
ใช่ค่ะ
คอนเสิร์ตนี้ก็ชมฟรีด้วยนะคะ
ชมฟรี
ฟรีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมครบถ้วนนะครับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสามท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แล้วก็เชิญชวนคุณผู้ชมด้วยกันแล้วกันนะครับตั้งแต่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้แห่เทพเจ้ารอบเมืองพิษณุโลกใครที่อยู่ในตัวเมืองเองก็เตรียมต้อนรับเทพเจ้านะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจะมารับพลังงานดีๆก็เชิญมาท่องเที่ยวงานง่วนเสี่ยวหรือว่าเทศกาลโคมไฟที่จังหวัดพิษณุโลกได้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าไปติดตามในช่วงของแกะกล่องมองเมืองกันค่ะ
อัปเดต อัปเดตทุกเรื่องราว เรามีเรื่องเล่าทุกๆเช้า ข่าวคราวที่ไหนใครทำอะไร เล่าเรื่องถูกใจคุณแน่นอน เช้านี้ที่ภา